และในตอนนี้ skin ใหม่ล่าสุดของตัว Wax Artist ก็เปิดให้ทุกคนได้จับจองกันไปที่เรียบร้อยแล้ว skin นี้มีชื่อว่านักโหราศาสตร์เป็น skin ระดับสีทองหรือระดับ S มาพร้อมกับเครื่องประดับม่วงที่มีชื่อว่าลูกแก้วห้วงดารา skin ของเขานั้นจะมาในชุดโทนสีแดงเป็นหลักนะ ส่วนทางด้านของตัวละครผู้หญิงที่อยู่บนไหล่ด้านซ้ายของเขาจะออกแบบสีม่วงๆดำๆนิดหนึ่งนั่นเองฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ผมเลยให้ดูสักเกมสองเกมรูปเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ skin ทองและเครื่องประดับม่วงของ Wax Artist ใครอยากได้สามารถซื้อได้แล้วนะในร้านค้า ซื้อแบบกระดุมแดงก็ได้ ซื้อแบบเกลือม่วงก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรามาโฟกัสกันที่เกมเกมนี้กันหน่อย เจอกับผู้ป่วยทั้งหมดสี่คนนี่มันโรงพยาบาลหรือเปล่า โอ้โห แล้วเดินมาใกล้ๆตรงนี้เจอคนแรกกันก่อนครับ กับผู้ป่วย skin ใหม่ล่าสุดนะช่วงนี้เจอแก่ คนจีนกับคนญี่ปุ่นบ่อยมากนะ ไม่รู้ว่าใครเจอเหมือนผมหรือเปล่าตอนนี้แว็ก artist จ่ายสปัตเตอร์กันไปก่อนแล้วยิงแว็กยาวๆแล้วยังแช่แข็งไม่ได้ครับ โดดตามกันมาที่บริเวณสุสานมีเครื่องไซเฟอร์ที่ถูกล็อกกันเอาไว้หนึ่งเครื่องสปัตเตอร์ขาอยู่ในมือแล้วจ่ายกันมาตรงนี้เรียกแว็กเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วติดไปแล้วยังไม่โดนครับต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนสำหรับทางด้านของแว็ก artist ยังมีไม้อีกหนึ่งแผงแล้วจ่ายสปัตเตอร์มาตอนนี้ได้อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจะฟรีได้ไหมโอ้โหแล้วมันคาอยู่ที่ แปดสิบแปด ไล่ตามกันมาต่อครับมีไม้ให้เล่นกันอยู่จ่ายสปัตเตอร์ยาวๆแล้วจังหวะมันได้ขอตีไปหนึ่งเอาละครับตรงนี้บอกเลยว่ามีแว็กอยู่ เก้าสิบสอง จ่ายสปัตเตอร์ยาวๆแล้วฟรีขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยยังไงทันไม่ทันถึงไม่ถึงแล้ว blink ไล่มือแล้วเก็บงานไปเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ถ้าเกิดไม่ blink นี่อาจจะโดนจ่ายไปฮุกเอาไปฟุกฉีกไปได้ จับวางเก้าอี้จรวดวางเซตออเดอร์ฉายอยู่ที่ผู้ป่วยครับแล้วก็เข้าสุสานไปละ ตรงนี้จะล็อกเครื่องได้ไหมโอ้โหแล้วจะมีศาลากั้นเอาไว้อยู่ครับอาจจะต้องมาโฟกัสตรงนี้กันไว้ก่อน ยังไงมาไม่มาแล้วงานทางด้านของสริงยาวๆจังหวะนี้แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วยังไงแล้วขอห้วยก่อนหนึ่งที เจ็บกันไปครับมาดูว่าจะตามคนเดิมได้หรือเปล่าจ่ายสปาเตอร์ยาวๆแล้วไม่เข้าผลแล้วโหแล้วลิงน้อยจังหวะนี้ตีซ้ำไปหนึ่งทีครับไปโดนคนใหม่ครับ โอ้แล้วดูจากชื่อเหมือนจะมาด้วยกันด้วยครับ จ่ายทางด้านของโซริดแว็กครับขวางหน้าต่างกันเอาไว้ก่อนแล้วจ่ายสปัตเตอร์มาอีกหนึ่งจังหวะนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ได้แล้วสปัตเตอร์ยาวๆโอ้โห ต้องเคลียร์ไม้แล้วไล่ตามกันใหม่แล้วจ่ายไฟวิวเอฟเฟกต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอตีส่วนไม้กันไป เอาละครับผมตรงนี้ร่วงไปสองครับดูจากชื่อเหมือนจะมาด้วยกันครับอย่างที่บอกไป อยู่กันขึ้นมาเก้าอี้จรวดไม่ไกลแล้วตรงเครื่องโง่ตรงนี้มีการจุดเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อย วางกันเอาไว้ก่อนแล้วเครื่องตรงกลางครับอาจจะต้องใช้ wax นี่ในการล็อกเครื่องไว้ก่อน ได้ไม่ได้แม่นไม้ยิงไปโอ้โหแล้วไม่ขาดอยู่นิดนึงครับ ล็อกเครื่องไม่ได้ครับ survivor จะกดเครื่องได้ต่อแต่ตรงนี้จ่ายสปัตเตอร์มายาวๆมาดูว่าจะได้หรือเปล่าแล้วแว็กร้อนๆพร้อมกันอยู่จ่ายมาหนึ่งทีเจ็บไปหนึ่งแผลแล้วตีซ้ำกันไปไปโดนเก้าอี้ครับโอ้โหแล้วใจร้อนไปนิดหนึ่งครับไล่ตามกันมาต่อไล่ตามกันไปแล้วแว็กร้อนร้อนพร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟขอหนึ่งแผลได้หรือเปล่าเข้ามาใกล้กันแล้วหนึ่งโปมาแล้วจังหวะที่สองขออีกสักหนึ่งคนลากคมๆได้หรือไม่ กลับมาเอาผู้ป่วยชุดแดงๆโอ้โหแล้วมีการบล็อกแผลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ กลับมาเอาทางด้านของคนเดิมกันก่อนจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวดไม่ได้ไกลครับ วางมาตรงนี้วาเต็ดออเดอร์ชายมีเต้นอยู่ด้วยครับ ทางด้านของผู้ป่วยอีกหนึ่งดอกครับเต้นโชว์กันเอาไว้เป็นคนที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะอะไรมาตรงนี้เหมือนจะมีเสียงเฮลกันอยู่ใกล้ๆได้หรือเปล่าฮิวทันหรือไม่แล้ววนมาตรงนี้แล้วล็อกเครื่องกันเอาไว้ก่อนสปัตเตอร์ในมือมีอยู่ประมาณสามร้อยชาละจ่ายสปัตโอ้โหแล้วมีคนดักไม้ครับ แสบชิงชิง เบียร์ไม้กันไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ไล่ใครก็ได้ครับ เพราะว่ายังไม่มีใครได้นั่งเก้าอี้จรวดนั่นเองแล้วจ่ายสปัตเตอร์มายาวๆแล้วเหมือนจะโฟกัสชุดแดงตรงนี้เบียดมาเป็นทางด้านของโมเทนแว็กแว็กร้อนร้อนรอคุณอยู่ตรงนี้อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายใบฮุกเอาไปคุกแล้วฉีกกันออกมาแล้วยังไงจ่ายทางด้านของสปัตเตอร์โมเทนแว็กแล้วเรียบร้อยครับ รวมกันไปเครื่องไซเฟอร์เหลือสองเครื่องเท่านั้นครับจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวดไม่ไกลครับ มาฮะ จะโซนเครื่องไปด้วยแล้วใกล้ๆก็ มีรถไฟครับ เห็นรอยเท้ามันฉีกอยู่ใกล้ๆนะ โอ้แล้วเครื่องสั่นอยู่ตรงบ้านสองชั้นฮะ ต้องรอดูว่าจะแซบหรือเปล่าแต่เกมนี้บอกเลยว่าออกได้ทุกหน้าครับ เสมอได้ฮะชนะได้ทั้งสองฝ่าย เดินดักกันไว้ก่อนพยายามที่จะยื้อให้เลยเฟกกันไปครับระหว่างเล่นก็ดู skin กันไปด้วยครับ skin นี้ส่วนตัวผมว่าสวยนะอืมผมว่าสวยทำมาโอเคครับ โอ้เรามีเสียงคนเปิดกล่องจังหวะนี้ทางด้านของ wax artist เดินมาครับนี่กล่องอยู่ด้านขวามือครับ จ่ายสปัตเตอร์ไปแล้วยังไม่โดนครับแล้วตรงนี้ผู้ป่วยเลย phase ไปแล้วด้วย จ่ายสลิงมาหนึ่งใบฮุกเอาไปคุกยังไงฮะสปัตเตอร์ต้องมาแล้ว ยิงจะล็อกหน้าต่างไว้ก่อนแล้วช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยของคนเดิมได้หรือเปล่าล่ะครับแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยกันไป เอาละครับเครื่องไซเฟอร์เหลือเครื่องสุดท้ายล็อกกันไว้ก่อน จับฮิวมาอีกโอ้ยล็อกไม่โดน เมื่อกี้เหมือนผมจะล็อกไม่โดน เอาละครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของตัวเครื่องประดับด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมดูนะ อ่ามองหาเครื่องสั่นกันก่อนแล้วผู้ป่วยตอนนี้เหลือสองคนหนึ่งคนเจ็บครับอีกหนึ่งคนยังแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่ตามกันมาต่อรอยเท้าชัดเจน จ่ายใบฮุกเอาใบคุกครับสลิงกันไป โอ้แล้วเครื่องไม่สั่นครับ ต้องมาดูว่าจะเล่นลายไหนฮะ มาดักอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนจะมีคนหลงทางอยู่เหมือนกันสปัตเตอร์ต้องมาแล้วด้วยจ่ายรัวรัวแล้วจ่ายสลิงไปอีกหนึ่ง มีไม้ให้เล่นอยู่สามแผงครับพับไม้ไปหนึ่ง แวกร้อนๆมาแล้วจ้าได้หรือไม่ได้โบะโอ้โหแล้วจ่ายไฟฟูเอฟเฟกต์คือจังหวะนี้แสบจริงๆผู้ป่วยคนนี้ครับ ขออีกนิดหนึ่งแล้วเรียบร้อยบาดเจ็บกันไปแล้วมีคนกดเครื่องกันอยู่เอาละครับต้องกลับมาโซนเครื่องกันไว้ก่อนครับ ล็อกเครื่องไว้หนึ่งแล้วมาดูว่าจะดักหน้าได้หรือเปล่าแล้วเดินยาวๆโอ้โหแล้วมีการมองหลังอยู่เหมือนกันครับ ผู้ป่วยคนนี้ฉีกหนีกันออกไปครับมีหน้าต่างถูกล็อกเอาไว้แล้วเครื่องไซเฟอร์อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปครับไล่ตามกันมาต่อครับแล้วรอชาร์จของ wax กันด้วยฮะ เดินมาตรงนี้ได้หรือเปล่าแล้วสปาร์เตอร์มายาวๆแล้วสองสามคนจังหวะนี้แล้วรวบไปหนึ่งและอีกหนึ่งคนกำลังวิ่งกันอยู่แบบนี้แล้วมีร่างเงาอยู่ด้านในครับเอาละครับไล่มาจังหวะนี้ตีไปแล้วเหมือนนิ้วจะลั่นเหมือนกัน วางทางด้านของ กันหน้าต่างกันไว้ก่อนเราบิงก็คาอยู่ในมือด้วยแล้วเปลี่ยนมาเป็นโมเทนแหวกแล้วจ่ายรัวรัวได้ไม่ได้แล้วเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเกมสลับ skin ทองนักโหราศาสตร์พร้อมเครื่องประดับม่วงลูกแก้วห้วงดารานั่นเองครับ ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin กันไปด้วยครับและอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เจอแต่จีนกับญี่ปุ่นครับไม่รู้เป็นอะไรแล้ว ping ก็ค่อนข้างจะโดดมากๆจากปกติที่เคยเป็นฮะ เดินมาตรงนี้เจอกับทางด้านของตัวนักสำรวจแร่ครับเดินวนกันอยู่ยังไม่มีการจ่ายโดนัท ออกกันมายาวๆได้ไม่ได้โอ้โหแล้วไม่พับไม้ด้วยแล้วยาวๆแบบนี้แล้วขอตีไปก่อนหนึ่งทีบาดเจ็บกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักสำรวจแร่เดินไล่ตามกันมาโอ้โหแล้วจ่ายสปัตเตอร์แล้วกำแพงมันเยอะเกินไปครับหลอกไฟกันนิดหนึ่งแล้วมาจ้าเอกันอยู่ตรงนี้โอ้โหต้องยิงหน้าต่างครับ ดักกันเอาไว้ก่อนครับไม่ให้ข้ามครับ วนกันกลับมาตรงนี้แล้วรอยเท้าไปไหนแล้วยังได้ยินเสียงกันอยู่เดินกันมายาวๆครับโดนัทอยู่ในมือยังไม่จ่ายครับโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจเดินมาใกล้ๆแล้วโดนผลักออกมาหนึ่งทีครับ โอ้แล้วบริงมาแล้วด้วยครับเดี๋ยวอาจจะต้องหาจังหวะใช้บริงแล้วครับ แล้วทางหน้าของ wax artist ยังหลอกไฟกันอยู่แล้วมาใกล้ๆจังหวะนี้ยังไงนักสำรวจแร่โดนบริงเก็บงานกันฝ่าย เอาละฮะจับพิวขึ้นมาโอ้โหมี basement basement อยู่ตรงนี้หวานหวานแบบนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วล่ะครับ เดินกันมาในเกมนี้มีนักปรุงน้ำหอมครับมีคนขายของเล่นมีสาวน้อย Little Girl จับวางเก้าอี้กันไปสำหรับ Prospector เออขึ้นมาด้านบนอ่าวอเตอร์เดอร์ใช้อยู่ที่สาวน้อยครับ แล้วเครื่องมันค่อนข้างไกลครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าถึงไม่ถึงครับ ยิงแว็กก้นกอดมาแล้วล็อกเครื่องเรียบร้อยครับสาวน้อยจะกดเครื่องไม่ได้ครับ แล้วเหมือนจะมีคนมาช่วยหนึ่งคนเป็นทางด้านของนักปรุงน้ำหอมจ่ายสปัตเตอร์กันมาก่อนแล้วโดดมาแบบตีแล้วตีไม่เช็ดเลื่อยครับเดินไล่ตามกันมาต่อแล้วสาม สอง หนึ่งตีเข้าไปแล้วกลายเป็นล่วงไปเลยครับ โอ้โหไม่ได้ Terror Shock นะตอนแรกคิดว่าจะ Terror Shock ครับ เขาปล่อยมือพอดีแต่ว่าตีไปโดนเหมือนกันครับจับวางเก้าอี้จรวดแบบนี้ไม่ดีครับ survivor สองคนอยู่ที่ basement เรามาดูว่าใครจะมาช่วยอาจจะต้องเข้าสองครับถ้าเกิดเข้าหนึ่งนี่อาจจะยากครับ มาแล้วด้วยครับแอนนี่ แอนนี่แอนนี่บินมายาวๆเดี๋ยวต้องมาดูว่ายังไงจ่ายทางด้านของสปัตเตอร์ไปก่อนแล้วมีทางด้านของลิตเติ้ลเกิลครับ มารอดักช่วยเหลือเพื่อนเหมือนกันแล้วเข้ามาจ่ายโอ้โห จ่ายสปัตเตอร์ยังไม่ทันได้แข่งครับแต่หวดไปก่อน แล้วยิงมารัวๆขออีกหนึ่งคนได้หรือเปล่าครับแล้วตอนนี้โมเทนแว็กก็มาแล้วด้วย วนกันอยู่ตีซ้ำไปอีกหนึ่งครับร่วมไปสองครับ เป็นน้ำหอมแล้วเหมือนจะมาเอาทางด้านของพอสเปกเตอร์ได้หรือเปล่าขอล็อกหน้าต่างกันเอาไว้ก่อนแต่มันล็อกไม่ทันครับ กลับลงมาเก็บงานกันไปก่อนสองคนจะต้องอยู่ basement เหมือนเดิมครับ โอ้โหแล้วมีแค่สาวน้อยคนเดียวครับที่ไม่ได้เจ็บนะ วางเก้าอี้จรวดกันไปครับทางด้านของคนขายของเล่น Toy Merchant แล้วมาจับทางด้านของนักปรุงน้ำหอมครับไปวางเก้าอี้จรวดสาวน้อยมาหมายแล้วมาแบบนี้เดินย้อนกลับมาแล้วตีไปแล้วยังไม่ได้ระยะไกลเกินไปจับวางทางด้านของตัวนักปรุงน้ำหอมกันไว้ก่อนลงไม่ลงแล้วจ่ายสปัตเตอร์พยายามที่จะดักแล้วมาตรงนี้ยาวๆแล้วขอตีหนึ่งที เอาละฮะอย่าลืมว่าทางด้านของพอสเปกเตอร์นี่เป็น phase สุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ถ้าจับแม่เหล็กได้นี่คือตุยแน่นอนแล้วจับทางด้านของ น้ำหอม Perfumer ไปก่อนแล้วไล่มาแล้วยังจ่ายไฟวิวเอฟเฟกได้อยู่ครับโอ้โหแล้วคือปาร์ตี้นี้คือช่วยกันสุดแสบจริงๆแล้วจ่ายสปัตเตอร์มายาวๆได้หรือเปล่า นี่ไม่อยากจะคิดถ้าเกิดไม่ใช่ห้องวีนี่จะเป็นยังไงครับถ้าเกิดเป็นด้านนอกนี่อาจจะช่วยกันไปได้แล้วด้วยครับ แต่ห้องวี survivor ก็จะช่วยยากกันหน่อยแล้วคนขายของเล่นร่วงไปอีกหนึ่งแล้วใกล้ๆตรงนี้มีพอสเปกเตอร์แล้วตีไปจังหวะแรกไม่โดนจังหวะที่สองแล้วเรียบร้อย โอ้โหแล้วแม่เหล็กบอกเลยบ่อยแน่นอน กลับสู่สวรรค์คาเก้าอี้ไปหนึ่งครับ จับคนขายของเล่นมาอีกหนึ่งครับเก้าอี้ตัวในสุดรอเธออยู่โอ้แล้วมีแค่สาวน้อยครับที่ยังไม่ได้นั่งนะ อาจจะต้องฮิวกันก่อนก่อนที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ไม่งั้นน่าจะช่วยยากครับ จ่ายสปัตเตอร์ครับล็อกหน้าต่างไปอีกหนึ่งโอ้แล้วหูมันยังอยู่ใกล้ๆมาหรือเปล่านะครับ ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin ครับจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะใช้เกลือแลกก็ได้เช่นเดียวกัน โอ้แล้วหูมันขึ้นแต่หา survivor ไม่เจอครับ มีเสียง warp ของ Little Girl น่าจะไปที่เครื่องเสร็จครับ เปลี่ยนมาเป็นย้ายร่างครับประตู warp มาดูว่าจะเจอกับใครตรงนี้รอยเท้าชัดเจนครับ ยังวนอยู่ใกล้ๆเป็น Little Girl แล้วจ่ายทางด้านของ Fragment ชิงเดี่ยวมาก่อน จ่ายสปัตเตอร์กันไปครับโอ้โหแล้วดูจากเหลี่ยมการไคเนี่ย Little Girl ดูดีนะ ดูสตรง step นี่ไม่ธรรมดาครับจังหวะนี้โดนแว็กกันไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายสปัตเตอร์โอ้โหแล้วมันไปติดอยู่นิดหนึ่งต้องไล่ตามกันมาต่อครับ กำแพงบางจุดมันกว้างจนเกินไปแล้วจ่ายสปัตเตอร์ตรงนี้แล้วยังเรียกแผลไม่ได้โอ้โหเราแข่งไปหนึ่งต้องเคลียร์กันมาก่อนครับ ถือว่าหลบมุมได้ดีครับจ่ายมอเตอร์แว็กไม่ได้นะ ก็ต้องมาไล่แว็กกันใหม่ครับสามเครื่องกับสองคนซึ่งเจ็บทั้งคู่แล้วตรงนี้ครับรัวๆกันไปอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลอกกันหน่อยแล้วโอ้โหแล้วข้ามตาม กันไปก่อนครับข้ามหนีกันไปก่อนฮะเปลี่ยนมาเป็นโมเทนแว็กแล้วจ่ายไม่จ่าย อยู่ไกลๆจ่ายตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับแว็กร้อนๆโอ้โหแล้วเครื่องไซเฟอร์ไม่สั่น ถ้าจะเอาเก็บสี่ต้องเดินหาแล้วครับ เดินดูกันหน่อยมีใครอยู่บ้างหรือเปล่า โอ้โหแล้ว เครื่องนิ่งมากอ่ะคือแบบนิ่งสุดๆ เดินย้อนกลับมาก่อนครับ นักปรุงน้ำหอมกับสามเครื่องนี่มันไม่ง่ายนะ ต้องบอกว่าเยอะมากครับ เขี่ยไม้ไปอีกหนึ่งโอ้โหแล้วดูเครื่องไม่สั่นครับ ที่นี้เป็น ชื่อจีนผสมญี่ปุ่นผสมอังกฤษนะไม่แน่ใจว่ามาด้วยกันหรือเปล่า เดินย้อนกลับมาครับแล้วก็ประตูวาร์ปยังไม่พร้อมใช้งานด้วยนะ เดินมาเช็คกันก่อนไม่เจอครับ คือยังไงเขาก็ต้องแตะเครื่องอ่ะถ้าเกิดไม่แตะเครื่องเขาก็ต้องใช้เข็มนะครับ แล้ว Little Girl ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับค่อนข้างไกลนะแต่ตรงนี้มันมี ตินเดตัสเด้งอยู่ครับแล้วเหมือนจะเจอกับทางด้านของตัวนักปรุงน้ำหอมละ เดินกลับมาจ่ายทางด้านของสปัตเตอร์ไว้ก่อนแล้วตรงนี้ครับโดนแว็กกันไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดินวนกันมาด้านขวามือได้หรือเปล่า จ่ายสปัตเตอร์ยาวๆโอ้โหแล้วห่วงไม้อยู่นะ ตั้งแต่นักสำรวจแรกนะครับตีนี้ ในจุดนี้ค่อนข้างจะห่วงไม้มากๆแล้วมาไล่ตามทางด้านของ นักปรุงน้ำหอมครับจ่ายสปัตเตอร์ไปติดอยู่แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จ่ายมายาวๆต้องคอยดูด้วยว่าจะย้อนรอยหรือเปล่าแล้วตรงนี้ยังไงยึกยักกันอยู่แล้วยังไม่ย้อนรอยครับ จ่ายทางด้านของตัวสปัตเตอร์กันมาแล้วยังไงได้ไม่ได้โอ้โหและจังหวะนี้ไปแข่งกันอยู่ ต้องเดินอ้อมครับโอ้โหเมื่อกี้ผมน่าจะใช้แว็กร้อนครับ คิดบ่ทันไม่ค่อยได้เล่นแว็กครับ ตรงนี้ไล่กันใหม่ตีไปจังหวะแรกไม่โดน โดนสตันไม้กันไปครับโอ้โหต้องบอกว่าสาวน้อยกับน้ำหอมนี่ยื้อดีครับ ถ้าเกิดไปไล่ตั้งแต่ไม้แรกๆนี่อาจจะเหนื่อยได้เหมือนกันครับตีร่วงกันไปอีกหนึ่ง เคลียร์ไม้กระโดดกันก่อนครับ แล้วก็ต้องหาทางด้านของ survivor คนสุดท้ายและเครื่องเสร็จแบบนี้ครับ เหมือนจะเผยตำแหน่งตัวเอง เดินกันมาครับมีทางด้านของประตูวับอยู่ฮะ วิว มาจ้า โอ้เรามี fragment ไล่ตามกันต่อ จ่าย splatter กันมา wax ยาวๆ wax เย็นๆมาไม่มาตีสวนไปแล้วยังไม่ได้ครับ ตรงนี้มีความชื้น wax ครับอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่าย splatter กันมาครับต้องเคลียร์ไม้กันไปต่อ ไล่ตามกันมายาวๆแปดสิบห้าแล้วจ่าย splatter แล้วไปแข่งแบบนี้ได้ไม่ได้ทันไม่ทันแล้วมาใกล้ใกล้ตีเข้าไปเรียบร้อยครับเป็นเกมเกมสี่อีกหนึ่งเกมที่สวยงามครับเพื่อนๆได้ดู skin นี้รู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองครับ